มี Paragliding นะคะที่มีครูฝึกผู้ชำนาญและได้ใบอนุญาตสำหรับผู้ที่อยากชมวิวสวยๆจากด้านบนเทือกเขา นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสปานะคะแล้วก็ร้านอาหารรวมทั้งห้องประชุมสำหรับเหล่าผู้บริการที่อยากเปลี่ยนที่ประชุมให้มีสีสันมากขึ้น เตรียมพร้อมให้บริการอย่างครบครันเรียกได้ว่านะคะใช้เวลาในช่วงฤดูหนาวได้อย่างไม่มีวันเบื่อเลยทีเดียว การันตีจากคะแนนในเว็บไซต์ tripadvisor dot com ที่ได้คะแนนถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในระดับดีเลิศจากรีวิวของผู้เข้าพัก แล้วก็ยังได้ประกาศนียบัตรชนะเลิศการบริการยอดเยี่ยมประจำปี สองพันสิบสี่ ด้วยล่ะค่ะ เยี่ยมยอดนะคะเดี๋ยวต้องรีบไป check it out กันแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่าคงจะเต็มแล้วแน่ๆเพราะว่ามีแค่ สิบห้า โดมเท่านั้นเองเอาละค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happenings นะคะ และติดตามข่าวสารแบบนี้ได้ทุกวัน วันนี้ขอขอบคุณเข็มอิสระสำหรับชุดพิธีกรค่ะสำหรับช่วงนี้พาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เห็นแล้วก็น่าไปมากเลยอยากจะไปเล่นสกีแล้วก็มีสุนัขลากเลื่อน
เออนั่นสินึกว่าอยากจะไปลากเลื่อน
นะครับเมื่อกี้ <laughs> มไป
<laughs>
ครับ
อ่ะช่วงหน้ามีอะไร
โอเค
เอ่ย
True Vision Update ในช่วงหน้าก็จะมีเรื่องราวของช่อง D-Max เนี่ยมาฝากกันครับ